สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเก้าอี้สนามสำหรับสายไบเกอร์นะฮะ ก็ตามสเปค เขาบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแต่บางเจ้าก็บอกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลซึ่งผมเป็นคนอ้วนมีน้ำหนัก ผมก็เลยทดสอบลองสั่งซื้อมาลองดู ก็เป็นแบรนด์คล้ายๆของ Nature High นะครับ คล้ายๆนะครับ วัสดุคล้ายๆแต่น่าจะคุณภาพคนละคุณภาพกัน เดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้ นี่คือขนาดที่พับเก็บแล้วเหมาะสำหรับสายไบเกอร์นะครับ ขนาดแค่นี้ ประมาณศอกหนึ่งฮะประมาณศอกหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่าเก้าอี้ข้างในเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นซองเก้าอี้นะฮะ แกะมา ก็ตัวนี้คือขาเก้าอี้ ซึ่งจะเป็นขาแบบประกอบเล็กมาก เก้าอี้ก็จะเป็นประมาณอลูมิเนียมเกรด เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะฮะ ที่ใช้ใน การทำเครื่องบิน ที่ที่ดูข้อมูลมานะครับ การประกอบเก้าอี้ก็ไม่ยากครับ ก็มีแค่นี้เราก็จะได้โครงเก้าอี้แล้ว ซึ่งเป็นอลูมิเนียมหนามากแข็งด้วย เสร็จแล้วเราก็ เอาซองตัวนี้นะครับ เอาไว้ใส่ของได้ เราก็เอาใส่ตรงขาข้างล่าง ตรงนี้ เราก็ปิดซิปไว้ คือสามารถใส่ power bank ใส่โทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ ใต้เก้าอี้ ตัวนี้จะเป็นผ้าเก้าอี้ก็คือจะมีจุดเสริมที่จะเป็นหนัง ที่ไว้รับแรง หนังก็ หนามากแข็งอยู่พอสมควร นะครับ เดี๋ยวจะประกอบเก้าอี้ให้ดูแล้วจะทดสอบนั่งให้ดูนะครับ ก็ขั้นแรกก็ เราก็จัดทรงเก้าอี้ได้แล้วใช่ไหมฮะเอาผ้ามากาง แล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไป เสียบเข้าทั้งสี่ด้านเลยนะครับ แต่ก็ จะมีด้านที่ ใส่ยากนิดนึงตรงข้างบนที่มันจะต้องออกแรงหน่อย เพราะว่ามันจะทำให้มันตึงมาก นี่ฮะ เราก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะได้เก้าอี้ไซส์ประมาณนี้ครับ ขาเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักเบานะครับ พกพาง่าย ผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกว่า เดี๋ยวผมมาทดสอบนั่งให้ดูนะครับ ว่าไอ้เก้าอี้ตัวนี้ มันจะรับน้ำหนักได้ดีขนาดไหน ซึ่ง ก็อยากแนะนำว่ามันก็ต้องทดลองดู เพราะว่าเราน้ำหนักเกินไซส์ที่เขากำหนดมานะฮะ อันนี้คือทดสอบนั่งเก้าอี้ครับ ก็ นั่งสบาย สบายกว่าที่เคยซื้อมาตัวอื่นๆ ที่เป็นคนละทรงนะครับ ที่เก็บแล้วมันจะใหญ่กว่านี้ ฟีลลิ่งการนั่งก็จะเป็นแบบนุ่มๆด้วยนุ่มๆหน่อย แล้วก็เอน เอนได้ครับนั่งนั่งแบบ ถ้าไปเที่ยวบรรยากาศไปเที่ยวกินลมชมวิวนั่งคุยนั่งกินกาแฟรับน้ำหนักได้ไหมสบายครับนั่งได้ เอนได้ อันนี้คือแบรนด์ที่สินค้าคล้ายๆของ Nature High แต่เขาไม่ได้ตีแบรนด์มานะครับวัสดุ คล้ายๆกัน แต่เรื่องคุณภาพอันนี้ก็ต้องลองใช้อีกทีหนึ่ง ซึ่งราคาของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ประมาณ หกร้อยกว่าบาท รวมส่งแล้วก็ประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยนะครับแล้วแต่ร้านที่ขายซึ่งตอนที่ซื้อเราต้องสังเกตดีๆจุดต่อของมัน ต่างๆตรงนี้นะครับเราผมไม่เลือกที่เป็นแบบพลาสติก ผมไม่เลือกที่เป็นแบบพลาสติกเพราะว่าการรับน้ำหนักของพลาสติกผมเข้าใจว่ามันน่าจะสู้อลูมิเนียมที่เป็นข้อต่ออย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็สเปคบางร้านบอกรับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบกิโล ผมก็โอเคเราก็ตามนั้นเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับเพราะเราน้ำหนักเยอะ เราซื้อมาทดสอบนั่งโอเคนั่งได้ถ้าสักสี่ห้าทริปไม่มีปัญหาอันนั้นคือคุ้มค่าแล้วครับราคาประมาณหกร้อยกว่าบาท พกพาง่ายเหมาะสายไบเกอร์ สายหมีนั่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะรีวิวของ Nature High ที่เป็นแบบเดียวกันเลยให้ดูนะครับ อันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้ครับส่วนใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ของร้านค้าออนไลน์ไว้ให้ใต้คลิปครับสวัสดีครับ